ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับผมและคุณสมบัตินะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน
ครับ
หลังนี้เลย
นี่ <laughs>
หลังใหญ่2 ชั้นนะครับบนเนื้อที่
1 ไร่ 94 ตารางวา
เอกสารสิทธิ์เ
โฉนดครุฑแดงนส4จ
ป็นโฉนดครุฑแดงหลังใหญ่สร้างได้ไม่นานประมาณ4
ครับผม ครับ
ปี
4 ปีเองครับ
เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่บริเวณรอบๆวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม
ครับ
เดินชมรอบตัวบ้าน แล้วก็จะเข้าไปพาชมในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ลักษณะของตัวบ้านนะครับจะหันหน้ามาทาง
ทิศใต้ครับ
ทิศใต้นะครับจะเป็นถนนคอนกรีตขนาดกว้าง 8 เมตรรวมไหลนะครับรวมไหลทางด้วยนะครับเป็นถนนคอนกรีตที่สร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
หน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศใต้ อยู่ที่34 เมตรนะครับ ถมดินไว้ค่อนข้างสูงนะครับ สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้า จะสังเกตได้ว่า ฝั่งตรงกันข้ามเป็นที่นา ต่ำกว่าถนนประมาณ
โอ้โห
2 เมตร
ครับ
แน่นอนฮะ ของเราจะถมดินไว้สูงระดับเดียวกับถนน ซึ่งสูงมากนะครับ
ครับ
น้ำไม่เคยท่วม
ครับ
อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ฮะ
189 เมตร
อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 189 เมตรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ แปลงนี้นะครับมีแนวรั้วชัดเจน
ครับ
ด้านหลังจะเป็นเสาคอนกรีตรั้วลวดหนาม เดี๋ยวเราไปชมด้านในบ้านนะครับ จะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับที่ วิ่งเข้าไปยังที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเดินชม ด้านหน้าบริเวณสนามหญ้านะครับ เป็นที่โล่งๆนะครับ มีต้นอะไรบ้างครับคุณสมบัติบริเวณด้านหน้า
ที่เห็นนะข้างหลังผมนี้ถ้าออกดอกมาก็จะสวยงามมากนะครับสีเหลืองอร่ามก็จะเป็นต้นทองอุไร
ทองอุไรนะครับ
ครับ
มาตัดแต่งได้
ครับ
ตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่มเตี้ยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ปลูกเรียงแถวกันไว้จะเป็นต้นเคนานะครับ มีประมาณ 5 ต้นนะครับ เรียงแถวกันอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ด้านในจะเป็นห้องโล่งๆ กั้นห้องนอนไว้ชั้นบน 1 ห้องนะครับ มากั้นเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เลขที่เท่าไหร่ครับคุณสมบัติ
เลขที่เท่าไหร่นะ
เลขที่ 64 หมู่ที่ 4 บ้านหนองไข่น้ำนะครับ
64บ้านหนองไข่น้ำ
ในเขตพื้นที่ของ
ตำบลพะงาน
ตำบลพะงาดอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับตำแหน่งที่ตั้งของบ้าน จะอยู่ใกล้กับตัวอำเภอขามสะแกแสงใกล้กับตลาดด้วยนะครับ
ครับ
ถัดไป ประมาณ 200 เมตร จะเป็น
โรงเรียน
โรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ
ครับ
อีก 400 เมตร จากตัวบ้านไปจะเป็น อบต.พะงาด
อบต.พะงาด
อยู่ในย่านความเจริญ
ครับ
นะครับ อาหารการกินมีครบในตัวตลาดห่างจากนี้ไปประมาณ 3 กิโลเมตรแค่นั้นเอง
ก่อนจะเข้าไปในบ้านเราเดินดูรอบๆก่อนดีไหม
จะพาเดินชมรอบๆตัวบ้านนะครับ
ครับ
จะได้เข้าบ้านครั้งเดียวถอดรองเท้าครั้งเดียว
ครับ ครับ
ด้านนี้นะครับจะเป็น ที่จอดรถนะครับ จอดรถได้ประมาณ 2 คันนะครับ จะมีอาคารอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ ทำเป็น ห้องทำงาน
ห้องทำงาน
เป็นห้องทำงานแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอีก2ห้องนะครับทางด้าน
ครับ
ทิศ
ทิศเหนือ
ตะวันตก ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ครับผม
ครับ
นี่นะครับลักษณะ ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ 2 ห้องนะครับ เดี๋ยวตากล้องเดินเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับ ด้านหลังจะเป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำของเพื่อนบ้านนะครับ ของเราจะมี แนวเขตอยู่บริเวณ แนวรั้วนะครับ จะมีรั้วคอนกรีตปักไว้นะครับ แนวเขตของเราชัดเจน รูปแปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านนี้จะมีชายคายื่นออกมา บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวเป็นที่เก็บของนะครับอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับหลังนี้ เจ้าของ ไม่ได้มาอยู่อาศัยนานๆครั้งจะ
ครับ
มาประมาณวันศุกร์
วันศุกร์ครับ
ครับนอกนั้นก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่ขายเนื่องจากมีบ้านอยู่2หลัง
ครับ
หลังนี้ไม่ค่อยได้มาอยู่อาศัยนานๆครั้งจะมานะครับก็จะดูรกๆนิดนึงนะฮะ
ห้องนี้ก็จะทำเป็นห้องทำงาน
เป็นห้องทำงานนะครับมีเครื่องปรับอากาศอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ทำเป็นห้องนอนได้นะคุณสมบัติเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมบริเวณด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าไปชมภายในตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของตัวบ้าน
ครับ
และอำเภอขามสะแกแสง
ครับ
จะอยู่ห่างจาก ตัวเมืองโคราชมาประมาณ40กิโลเมตรนะครับ
40 กิโลเมตร
ท่านใดที่เดินทางมานะครับ จะต้องผ่านตัวอำเภอโนนไทย
ครับ
ประมาณ20กิโลเมตรจากตัวโคราชมาเนี่ยมาถึงโนนไทย20กิโล
ครับ
แล้วก็มาที่อำเภอขามสะแกแสงอีก20กิโล
มาถึงจุดนี้
มาถึงจุดนี้เลยประมาณ40กิโลเมตรนะครับรวมแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปชมด้านในบ้านกันนะครับ
ขออนุญาตถอดรองเท้าเลยเนาะ
ชั้นล่างนะครับชั้นล่างก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ บ้านหลังใหญ่2ชั้นนะครับขนาดกว้าง9 คูณ 7 เมตร
9 คูณ 7 เมตรครับ
ครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ
ครับ
จะเป็นห้องโล่งๆลักษณะแบบนี้นะครับก็จะดูรกนิดนึงเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่
ไม่ได้อยู่ครับ
จะเน้นเป็นเก็บของอย่างเดียว
มาเฉพาะวันศุกร์เนาะเป็นหลัก
จะมาเฉพาะวันศุกร์นะครับมานอนค้างคืนคืนเดียวนะครับเช้าก็ไปทำงานต่อนะครับ
ครับ
เจ้าของบ้านนะครับรับราชการอยู่นะครับ นานๆครั้งจะมานะครับวันนี้เป็นวันจันทร์เราได้มาถ่ายทำในวันจันทร์
วันนี้
ซึ่งทางเจ้าของบ้าน
ครับ
ได้ไปปฏิบัติราชการอยู่นะครับก็จะมีคุณป้ามาเปิดบ้านให้นะครับ
วันนี้วัน ครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ 28 พฤศจิกายน 2565
บริเวณชั้น2นะครับก็จะมีบันไดนะครับขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ มีระเบียงด้านหน้านะครับ ชัดเจนนะครับมองเห็น บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ถมดินไว้ สูงกว่า ข้างๆทั้งสองด้านนะครับสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านนะครับ ชั้นบนนะครับก็จะมีอยู่1ห้องนอนนะครับแล้วก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ อาจจะถือได้ว่าเป็น2ห้องนอนก็ว่าได้นะคุณสมบัติ
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนี้ก็ทำเป็นที่นอนได้
ได้ครับ
แล้วก็ห้องนอนด้านข้างบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ขายเฉพาะ ตัวบ้านนะครับส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเจ้าของบ้านจะเก็บออกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุม ส่วนพื้นก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสภาพใหม่ งานซ่อมแซมเป็นยังไงคุณสมบัติ
งานซ่อมแซม
เท่าที่มองดูยังไม่เห็น
โอ้ยัง
ยังเนียบอยู่เพราะ
เนียบอยู่นะครับ
เพิ่งสร้างได้แค่4 ปีเอง
4 ปี
นะครับ
นะในส่วนตรงห้อง
ตรงกลางชั้นบนจะเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับเป็นห้องครัวเป็น ที่ ประกอบอาหารได้นะครับเล็กๆหลักๆแล้วก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับสำหรับห้องครัว
เล็กๆ ครับ
ห้องน้ำนะครับจะมีอยู่1ห้องนะครับด้านบน ด้านล่างจะมีห้องน้ำ2ห้อง ด้านบนมีห้องน้ำอีก1ห้องรวมเป็น3ห้องนะครับ
ครับ
ห้องนอนก็ข้างบนก็นอนได้2ห้องข้างล่างได้อีก1ห้อง
ได้ครับ
ไปจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดก็3 กิโลเมตร
ไม่ไกลครับ
ในตลาดก็จะมี ที่ว่าการอำเภอ
ครับ
มีโรงเรียนขามสแกแสง มีธนาคารต่างๆ ตลาดมีตลอดทั้งวันนะครับมาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ
ครับ
ลักษณะของชั้นบนก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะมีห้องนอนใหญ่ขนาดกว้าง4 x 4 เมตรเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณรอบๆนะครับหลังนี้เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 2,500,000 บาทนะครับเนื้อที่1ไร่94 ตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ขายเนื่องจากไม่มีเวลามาดูแลนะครับ บันไดนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ บันไดขึ้นมาชั้น2ก็อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนื่องจากเจ้าของไม่ได้มาอยู่ก็จะมีหยากไย่บ้างนะครับมาทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูก็จะสะอาดสวยงามนะครับเนื่องจากเป็นบ้านที่ยังสร้างได้ไม่นานนะครับเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่อาศัยนะครับมาทำความสะอาดก็จะ สวยงามมากนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็น ห้องโล่งๆนะครับจะมากั้นห้องนอนเพิ่มเติมหรือจะมา
ได้
ทำเป็น ห้องกระจกกั้นห้องกระจกได้ทั้งหมดเลยนะครับติดแอร์ได้นะครับ
อย่างนี้คุณบาคินในส่วนที่เป็นพื้นที่โล่งๆข้างหน้าตรงนั้นสามารถที่จะจัดกิจกรรมอะไรได้ไหมถ้ามีงานเลี้ยงงานอะไรสังสรรค์พบญาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ด้านหน้าเป็นสนามหญ้าโล่งๆนะครับสามารถที่จะมาทำเป็นแคมปิ้งได้นะครับอาหารการกินอยู่ใกล้ๆ แล้วก็หรือจะมาปลูกผลไม้เพิ่มเติมด้านหน้ามีเยอะแยะเลย
ครับ อืม
ไม้ดอกไม้ประดับมีนะครับ ด้านหลัง เป็น สระน้ำ
คลองน้ำ
เป็นคลองน้ำด้วยเป็นสระน้ำด้วย
ไม่ใช่ของเรา
สูบน้ำขึ้นมาใช้ได้สระน้ำไม่ใช่ของเรานะ
ของเราไหม เออ
แต่มันจะอยู่ติดกับคลองน้ำ
โอ้ครับครับ
สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ทำการเกษตรมารดน้ำต้นไม้
ครับ
ปลูกผลไม้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามานะครับขอพิกัดนะครับนัดหมายดูตัวบ้านล่วงหน้าประมาณ1วันนะครับ
ครับ
อยู่ในเขตพื้นที่บ้าน
หนองไข่น้ำ
หนองไข่น้ำนะครับตำบลพะงาดอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นบ้านของข้าราชการนะครับมีอยู่2หลังหลังนี้ไม่ได้อยู่อาศัยนะครับจึง ต้องการขายออกไปนะครับท่านใดที่อยากจะมาดูแลมาครอบครองต่อก็ติดต่อสอบถามทางทีมงานของเราได้นะครับ
ติดต่อยังไงฮะเบอร์โทร
ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์จะเป็น 0814133164 นะครับทาง ID Line ก็จะเป็นแอดพาคิน999เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
PAKIN 999มี
อย่าลืม
แอดนำหน้าด้วย
ครับ
ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง
ครับ
YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
ที่มีความสุข
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ